กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันที่ 20 นะคะ เรามาสรุปแนวทางของวันที่ 19 ก่อนนะจ๊ะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ หรือชุด 1 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เด่นไปที่ 3 นะคะ ส่วนวิ่งก็จะมี 197 นะคะ แนวทางเข้านะคะ นอยพิเศษ 55 นะคะ หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 37 นะคะ มานะคะ พี่น้องมา 37 นะคะ แต่เป็นมาตัวรองพี่น้อง ไม่ใช่ตัวที่แอดมินติ๊กชอบนะคะ โอ้เสียดายมากเลยนะคะ นอยปกติบนก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า 33 นะคะ ส่วนล่าง 77 นะคะ ก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ 7 นอย VIP บนนะคะ 36 นะคะ มานะคะ 36 มานะคะ เข้า 3 นอยเลยนะคะ พี่น้องจ๋านอยพิเศษก็จะมาบนนะคะเอาสรุปยังไม่จบพี่น้องจ๋า รีบเหลือเกินแอดมินก็ได้เนาะพี่น้อง สงสัยฟ้าไปหากินตำบักหุ่งบุพี่น้องจ๋า อันล่างด้วยจ้า06เนาะพี่น้องจ๋า06ก็หลุดไปนะคะ สรุปนะคะคือเข้านอยพิเศษมาล่างนะคะ ส่วนนอยปกติก็เข้าบนนะคะนอย VIP ก็มาบนนะคะ มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ใช่ตัวกลับนะคะ วันนี้ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ใครได้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ถึงแอดมินจะตอบช้าแต่แอดมินก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ พี่น้อง ก็รัก FC รักพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ โอเคนะคะว่าวหลายย้ายห่างเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องจะรำคาญแอดมินซะก่อนนะคะ เราไปรับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันที่ 20 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทางฮานอย ชุดนะคะ ชุด1นะคะเม็ดเดียวนะคะแอดมินชอบเขียนผิดนะคะพี่น้องจ๋า จะเป็นชุด1เม็ดเดียวหรือสูตร1เม็ดเดียวก็ได้เนาะพี่น้องจ๋า ขอแต่แนวทางตัวเลขเข้าก็พอเนาะค่ะเนาะพี่น้อง วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่4นะคะ4วิ่งนะคะวิ่งก็จะมี2 5 0นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะเรามารูด4กันนะจ๊ะก็จะมี4 0 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น49 41 46แล้วก็43 40นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ ซูมให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะพี่น้องจ๋าให้เห็นชัดๆเลยนะคะ จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะตัวที่แอดมินชอบก็จะมี40 41 43 46 49นะคะอย่าลืมไปกลับนะคะหรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า เอา45ก็ชอบด้วยพี่น้องจ๋า ที่โอ้ย42กับ45ก็ชอบทำไงล่ะพี่น้อง เอาไม่เป็นไร45กับ42ที่จริงแอดมินชอบนะคะแต่ลืมติ๊กพี่น้อง มือก็ไปติ๊กอีกอย่างหนึ่งดูสิ แอดมินคิดไปอีกอันหนึ่งมือก็ไปติ๊กอีกอันหนึ่ง สงสัยเป็นเอามากแล้วพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า